เป็นปฐมฤกษ์ ท่านประธานก็จะ ไป
สุนทรจริยาภิรมย์ กราบเรียนท่านประธาน วัดจำปาประกอบด้วยคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประเพณีตักบาตรติดต่อกันมา หลายสิบปี คิดว่าเป็นร้อยปีได้นะติดต่อกันมาไม่ได้ว่างเว้นแม้นี้ นะแต่ละคำในวันแรมหนึ่งค่ำเดือน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ ถึงแม้ว่า จะมีอุปสรรค
พุทธปูชามหาเตชะมหาโภควโห
เดินทาง การนี้
ติโลกนาถังอภิปูชยา
ประธานในพิธี พุทธมหาโชคดี และหลวงพ่อโชคดี
สวากขาโตภควตาธัมโมภควโตสาวกสังโฆ
มีสุภกา เมื่อ โยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้
สังฆังนะมามิ
ประกอบพิธี เปิด พิธีตักบาตรเทโวโรหณะอย่างเป็นทางการในปี
พร้อมด้วย คณะผู้ติดตามใจของมหาชนทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่ในอดีต
เทโวโรหณะ
วง รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เทศบาลตำบลเมืองประเพณีซึ่งสองจังหวัดยาวนาน
มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในคุณธรรม นำตนให้พ้น
ก็ต้อง ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะก็คือข้าวต้มลูกโยน สำหรับข้าวต้ม ประโปรดพระพุทธมารดาแล้วพระพุทธมารดาบรรลุโสดาบันนะ บรรลุโสดาบัน สามเดือนเต็มหลังจากนั้นก็เสด็จลง สู่ยังโลกมนุษย์นี่แหละ นะประชาชนแห่มะพร้าวนะทานมะพร้าวอ่อนนั่นแหละ แล้วต้องมีหาง
ภาพถ่ายภาพไว้หน่อยลูก
ข้าวต้มโยนนี่ต้องมีหางนะต้องมีหางหางเขาไว้ทำอะไรเขาไว้จับจับหางแล้วก็โยนใส่บาตร
ครับ
ใส่บาตรพระพุทธเจ้าโดนศีรษะพระพุทธเจ้านะไม่ต้องโยนหรอกใส่ธรรมดาของเราถือนะของเราถือนะยังรักษา จะกินได้ที่ไหนเขาบอกว่ามาพฤษภานี่แหละนะช่วงประเพณีออกพรรษาและหลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นจะไม่มีนะถ้าจะให้ทำข้าวต้มโยนต้องสั่งก่อนนะแต่ว่าในช่วง เรามา ใส่บาตรพระอุโบสถนะก็จะไป
แข็งแรงนะ
นะตั้งแต่หน้าพิมพ์ทอง ต้อง พระสมเด็จมาตาโลกนาคำไปรับจาก
ครับ
พวกเราที่
สาธุ
ได้นิมิตหลังใหม่ที่มาต่อหน้าเราโอกาสพัฒนา
ก็คอกันนิดนะ
เข้าสู่โลกนาคำแล้วก็ไปที่สวนตกโอ้เห็ดโคนขึ้นตลิ่งชันมีเห็ดโคนอย่างดีนะเห็ดโคนเป็นสวนผมนี่ ปีหนึ่ง นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขานำไปดองแล้วกินได้ทั้งปีนะไปดองก็ไม่เหมือนสดๆนะไม่เหมือนสดๆอ่ะไปไหนแล้วเนี่ยไปดูเห็ดโคนแล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงเทศกาลนี่แหละครับเห็ดโคนเนี่ยนะมันอยู่ในช่วงเทศกาลออกพรรษานี่แหละนะถามว่าหน้าหนาวมันขึ้นไหมมันก็ไม่ขึ้นหน้าฝนมันต้องขึ้นขณะนี้ ท่านประธานในพิธีก็ได้ห่มผ้าพระประธาน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังอภิวาเทมิสวากขาโต มิ มยังพันเตติยัมปิมยังพันเต วิสุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยามิ
อทินนาทานา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมโสทะเย
สา ธุ
ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ หรือแห่ดาวดึงส์นี้ ได้จัดกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะจำปาได้จัดสืบต่อกันมาเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปีเศษจำปาและชุมชนสืบต่อไป
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วม ในประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ แล้วก็พิธีห่มผ้าพระพุทธมหาโชคดีหรือหลวงพ่อโต ที่วัดจำปาแห่งนี้นะครับ ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่มาร่วมกับพี่น้องประชาชนแทนเนื่องจากท่านติดงานสำคัญอยู่นะครับ ผมเองนั้น จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้ว วันออกพรรษาปีที่แล้วคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็ได้มาเป็นประธานใน พิธีตักบาตรเทโวโรหณะแล้วก็ ห่มผ้าพระพุทธมหาโชคดีหรือหลวงพ่อโตที่วัดจำปาแห่งนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ท่านผู้อำนวยการเขตได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการตักบาตรเทโวนั้นมีที่มาที่ไปจากการที่ พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากการโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของชาวพุทธของเราที่ยึดมั่นในศาสนายึดมั่นในองค์พระศาสดา แต่นอกเหนือจากสิ่งที่กล่าวมาแล้วเนี่ยการจัดงานตักบาตรเทโวณที่วัดจำปาแห่งนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมใจ ร่วมแรงกันของพี่น้องในชุมชนใกล้เคียง วัดจำปาแห่งนี้ รวมถึงพี่น้องชาวพุทธที่เดินทางมาจากที่อื่นนะครับเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นเรื่องสร้างสรรค์ เสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะเป็นเรื่องที่สมควร อย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ก็ถือได้ว่าผมได้มาร่วมงานที่สำคัญสำคัญมากอย่างงานหนึ่งนะครับของ ศาสนาพุทธเรา ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูสุนทรจริยาภิรมย์เจ้าวัดวัดจำปาที่กรุณาจัดงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อว่าคงจะมีการจัดสืบเนื่องต่อไปเป็นประจำทุกปีนะครับ ครับวันนี้ก็ได้โอกาสเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอเปิดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ และ ห่มผ้าพระพุทธมหาโชคดี ของวัดจำปาเขตตลิ่งชันณบัดนี้สวัสดีครับ
พลตำรวจโทโสภณ วิสุทธิวงศ์ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านโกสินทร์เทศวงศ์ ที่ปรึกษา ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้อำนวยการเขตตลิ่งชัน พร้อมด้วยท่านสาธุชนทุกท่าน เพราะว่าถือว่าเป็นวันสำคัญ ก็คือพระพรหมอันประกอบด้วยท้าวมหาพรหม เหล่าเทวดาประกอบด้วยนรกหยุดการลงโทษหนึ่งวัน ฉะนั้นจึงเป็นความชุ่มเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งของทั้งมนุษย์เทวดาแล้วก็สัตว์นรก การที่พวกเราทุกฝ่ายได้ช่วยกันจัดงานนี้ เจ้าภาพ สำนักงานเขตตลิ่งชัน เปรียบเสมือนเป็นเจ้าภาพ เพราะว่าได้มาร่วมแรงร่วมใจตั้งแต่การจัดสร้างชื่นชมที่ท่านประธานได้มีน้ำใจมาสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชน ในยามที่พวกเราทุกข์ยาก เมื่อทุกคนก้าวไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน ในที่สุดก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยว ถ้าหากว่าเราเงียบเหงาการเมืองของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเทิดทูนจงรักภักดีไปโปรดยังผลให้พระพุทธมารดาได้สำเร็จอังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถาสพพิติโย สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
กราบพระ
สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภสำเร็จ จงประสบโชคดีเป็นผู้เห็น
One, two, three.